ชีวิตหลังเกษียณอยู่อย่างไรให้มีความสุข ชีวิตหลังเกษียณไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือการเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตต่อ หลายคนอาจมองว่าหลังเกษียณคือช่วงเวลาของความว่างเปล่า แต่แท้จริงแล้ว มันคือโอกาสทองในการใช้ชีวิตให้เต็มที่ที่สุด โดยไม่ต้องกังวลเรื่องงานหรือภาระหน้าที่เหมือนเมื่อก่อน แล้วเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตหลังเกษียณมีความสุข วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆ มาฝากกัน วิธีใช้ชีวิตหลังเกษียณให้มีความสุข ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หากร่างกายแข็งแรง ชีวิตก็มีความสุข ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่น เดินเล่น โยคะ หรือว่ายน้ำ กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ และตรวจสุขภาพเป็นประจำ ค้นหางานอดิเรกที่รัก ใช้เวลาไปกับสิ่งที่เคยอยากทำแต่ไม่มีโอกาส เช่น วาดภาพ ถ่ายรูป ปลูกต้นไม้ ทำอาหาร หรืออ่านหนังสือ งานอดิเรกช่วยให้เรารู้สึกเพลิดเพลิน และมีจุดมุ่งหมายในแต่ละวัน เดินทางและเปิดโลกใหม่ หากร่างกายพร้อม การเดินทางช่วยให้เราได้เห็นสิ่งใหม่สิ่งใหม่ และสร้างความทรงจำที่ดี ไม่จำเป็นต้องไปไกล อาจเริ่มจากสถานที่ใกล้ๆ หรือท่องเที่ยวในประเทศ สานสัมพันธ์กับครอบครัวและเพื่อน ใช้เวลากับลูกหลานคนรัก หรือเพื่อนเก่า เพื่อเติมเต็มความสุขทางใจ เข้าร่วมกิจกรรมชุมชน พบปะผู้คนใหม่ๆ หรือเข้ากลุ่มผู้สูงวัยที่มีกิจกรรมร่วมกัน ให้ความรู้และประสบการณ์กับผู้อื่น ใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลัง เช่น เป็นที่ปรึกษา เป็นอาสาสมัคร หรือสอนหนังสือ การให้ไม่เพียงแต่ช่วยผู้อื่น แต่ยังทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง ชีวิตหลังเกษียณจะมีความสุขหรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง อย่าปล่อยให้ตัวเองรู้สึกโดดเดี่ยวหรือหมดคุณค่า แต่จงใช้เวลานี้เพื่อทำสิ่งที่รัก ดูแลสุขภาพ และอยู่กับคนที่ทำให้เรามีความสุข ทุกวันคือของขวัญ ใช้มันให้ดีที่สุด เพราะชีวิตหลังเกษียณไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือช่วงเวลาทองที่เราจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะ วางแผนชีวิตหลังเกษียณของตัวเองไว้อย่างไร